ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เต้นหนูเมื่อวานเต้นไปแล้วอ่ะ
เพลงของใคร
ไอ้หน้าฝรั่งหน้าขาวจมูกแหลมๆอ่ะ ใช่ใช่ ฮัลโหล จ๋า จ๋าจ๋าจ๋า ใครปะ ใครอะ อะไร อยู่กับหลานแล้วก็เพื่อนค่ะ เสียงเด็กน่ารักเหรอหรือเสียงฉันไม่น่ารักชีบ้า งอนแล้ว หน้าเหมือนกบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรอท่อนที่ร้องเป็นก่อนนะ ว้าว ว้าว จ้า นั่นเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีค่ะ อ้าย ฉันเองที่ ดีไม่พอ ผิดที่ฉันเองทุกอย่าง ผิดที่สำคัญตัวเธอคิดเหมือนกัน โทษฉันที่มันผิดเองที่เอาหัวใจไปฝากเอาไว้ที่เธอ
วันนี้มันต้องไม่ส่งกูน่ะ
ที่ไหน ที่ไหน
บ้านอ่ะ
โอ้ไกลจุงเบย เดี๋ยววันหลังจะอัดคลิปอะถ้าใจกล้าพอจะอัดคลิปเต้นเมเบลีลงอินสตาแกรมไว้ให้คนแบบเวลาเครียดๆไปนั่งดูกันเลยโอเคปะ เอาท่าแถบเตะตะกร้อได้ปะ ฮัลโหลคิดถึงวันไกลคิดถึงทุกคนเลยอุ้ย วันนี้ โอ้ ฉันเองที่ ดี ไม่พอ ผิดที่ฉันเอง ทุกอย่าง ผิดที่สำคัญตัวเธอคิดเหมือนกัน โทษฉันที่มันผิดเอง ที่เอาหัวใจไปฝากเอาไว้ที่เธอ เห็นฝนไหมฝนไม ตกเลยมองไม่เห็น <laughs> สักเสียงหัวเราะ เป็นคนหัวเราะน่าเกลียดมากเลยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งยิ่งกว่านี้อีก ที่ ยังดี ไม่พอ ผิดที่ฉันเองทุกอย่าง ผิดที่สำคัญตัวเธอคิดเหมือนกัน เพราะฉันที่มันผิดเอง ที่เอาหัวใจไปฝากไว้ที่เธอ ที่ฮัลโหลจ๋าจ๋าถามว่าอะไรทำไมนะ ไปลองเก๋เหรอได้ ทำไม พี่มิ้นไม่ใช่พี่ฟ้า มีนบุรีหนองจอกค่ะ มันถ้าไม่อยู่ทีมพี่เกดทีมใครเหรอใครเลือกก็อยู่ทีมคนนั้นน่ะเพราะตอนนั้นเราอยากเข้าไงแต่เอาจริงๆอะ ดีใจมากเลยที่ได้อยู่ทีมพี่เกดเพราะพี่เกดแบบดีมากเขาไม่ทิ้งเลยอะ เป็นแม่จริงๆอะแล้วไม่ทิ้งเลยรักลูกทุกคนแบบเวลาว่างๆอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะมีนัดกินข้าวกัน ไปเที่ยวกัน อันยองค่ะ ยองยองค่ะ ขโมยแล้วค่ะยองยองอะค่ะ นางฟังเพลงค่ะ ไป The Face ไม่ได้แล้วค่ะถ้าติด15คนเราไม่สามารถไปได้อีกเราไปได้แค่ปีเดียว เกี่ยวเวียดนามแล้วเดี๋ยวก็กลับมาไปทำงานค่ะ เมื่อ2 วันเมื่อไม่กี่วันที่เราก็เพิ่งเจอไปเมื่อ2 วันที่เรามาใช่ประมาณนั้น ขอบคุณค่ะบ๊ายบายฝันดีค่ะ ดีมากพี่เกดดีมากจริงๆนะ ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้รองานค่ะ อันยองกระดองปูค่ะงงกันเลยยองกระดองปู เสียใจไหมเหรอคะก็ มันก็เสียใจนะแต่ว่า มันก็มีความรู้สึกดีใจด้วยที่ว่าอ้าวไอ้นี่ หลานมาเตะโทรศัพท์กระเด็นเลยอะ บอก ก็รู้สึกดีใจที่แบบเราได้ครอบครัวได้แบบ ได้เจออะไรใหม่ๆได้รับโอกาสแต่เสียใจที่ว่ามันก็เพราะตัวเราเองนั่นแหละ ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับกรุงเทพจริงๆแล้วกลับตอนเช้า พี่เกดน่าจะไปเวียดนามแล้วค่ะไปทำงานเดี๋ยวก็กลับมา น่าจะมี fitting นะคะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีเจอกัน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เก่าจริงๆได้คนนี้ดูเดินเตะโทรศัพท์บ้างตบหัวบ้าง <laughs> เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ เมบุรีนิวยอร์ก อยู่บ้านค่ะ
ปัน เอา
ฮัลโหล ท่าลงน่ารักมากเลย โอ้ ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ครีมอ่ะ เอาจริงเนี่ยไม่เคยได้ทาครีมมาหลายวันมากแล้วนะ ใครด่าคะ ชาเย็นนี่แกอร่อยมากเลยนะ ใช่ค่ะอยู่บ้านค่ะ เฮ้ยบ้า เคยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์เองด้วย ขอบคุณค่ะ อะ
เอาพูดก่อน
โอ้ยเหงื่อออก
เจ๊ไปพูดแล้ว
ไม่นะคะ ติ่งคนไทย เพราะเขาชอบอะไรไทยๆอ่ะ ชอบของเก่าชอบอะไรแบบ ก่อนๆสมัยก่อนชอบกินขนมแบบเด็กๆอ่ะเด็กปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยหรือเปล่า ยิ่งแบบไอ้ของเล่นในเซเว่นน่ะชอบมากเลยเป็นคนที่ชอบอะไรเหมือนเด็กปัญญาอ่อนชอบอะไรชอบของเก่าชอบเก็บของเก่า อาหารที่อร่อยที่สุดมั่นใจว่าอาหารไทยค่ะ อยู่กับเพื่อนค่ะ เล่นกับหลานน้อยหลานไม่เล่นด้วยอ่ะ
ใครลงมา
หลานคุยโทรศัพท์อยู่คุยคนเดียวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหรอไม่มีใครโทรหรอก
ไปฮัลโหลตรงนู้นมาฮัลโหลป้ามิ้นอยู่
อะไร บุหรี่ตาแมวคืออะไรคะ อะไรล่ะฮัลโหลดิ ฮัลโหล ฮัลโหล
ใครโทรมา
ไม่ทำงานค่ะเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ยุบเนี่ยเต็มเลยอ่ะ ทีมพิเกตค่ะ ตัวเมืองเลยจ้าโอ้ยพูดภาษาไทยอย่างเดียวเลยค่ะมิ้นโง่อังกฤษมากโง่ทุกภาษาเลยอะภาษาไทยยังไม่ชัดเลยอะ มีเพื่อนค่ะ ขายค่ะแต่เก็บแล้ว เอากิโลดีคะ เมอะไรนะมีนบุรีหนองจอก ไม่แพ้ พี่เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์มากแปลกมากเลยเดี๋ยวจะเล่าความแบบนิสัยแบบ ไม่ดีฟังใจร้ายคนใจร้าย คือเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์มาก คือก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงกระรอกคือด้วยความที่ว่าเป็นเด็กไง อยากได้มากกระรอกคือดูคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วแบบมันมาไต่คอไต่หลังอะไรเงี้ยมันน่ารักดีเนาะก็ไปซื้อมาตอนนั้นซื้อมา250คือแพงมากเก็บตังค์เป็นเดือนเลยว่าจะได้250เนี่ย ก็ไปซื้อมาเสร็จแล้วเอากลับมาบ้านดีใจมากเลยได้กระรอกแล้วมีหมาตัวหนึ่งชื่ออีซีซ่า นางก็มานั่งเฝ้ากระรอกใช่ไหมแล้วนี่ไม่อยู่เดินออกไปเอาน้ำกลับมานางไปเปิดกรงกระรอกหนีหายนี่ร้องไห้ทั้งคืนไม่ยอมไปเรียนเลยอะ ร้องไห้จนพ่อบอกว่าแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อหาให้ไปนอนแบบร้องไห้ทั้งวันเลยเสียใจอะ แล้วก็แฮมสเตอร์ซื้อแฮมสเตอร์มา2ตัวสีขาวกับสีเทา คือแบบ เลี้ยงมันแล้วก็คือเหมือนแบบมันมีลูกดีใจมากแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็ไปดูทุกวันเลยด้วยความว่าลูกมันออกไงตื่นเต้นไง แล้วก็ ตายทั้งคอกเหมือนแม่มันพ่อมันกินลูกตัวเองก็เลยเหมือนแบบไปค้นหาใน Google ดูว่ามันต้องทำยังไง Google ตอบคุณได้ทุกอย่างค่ะ ก็เลยไปดูเขาก็เลยรู้มาว่าต้องเอาผ้าปิดให้มันมืดแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันมากก็เลยแบบ มีคอกหนึ่งก็เลยแบบว่าทำตามที่เขาบอกแล้วมันก็จริงอะมีลูกประมาณ5ตัวกับอีก2ตัว7ตัวซื้อกรงมา2กรงอะไรนี่แบบให้อาหารมันอาทิตย์ละครั้งจริงๆนะแบบบางครั้งอาหารหมดอย่างเงี้ยแต่เชื่อมันไม่ตายเอาไปให้เราก็เหมือนแบบไม่อยากเลี้ยงแล้วสงสารมันก็เลยไปให้คนอื่นเลี้ยงพอให้คนอื่นเลี้ยงเขาให้อาหารแบบทุกวันน่ะตายหมด นี่เป็นคนเลี้ยงสัตว์ขึ้นมากเลยนะ มีนบุรีหนองจอก ไม่เอากระต่ายเคยเลี้ยงแล้วถ้าเลี้ยงกระต่ายกระต่ายเคยเลี้ยงชื่ออบอุ่น รูปไม่มีแล้วไม่งั้นให้ดูกระต่ายชื่อว่าอบอุ่น กระต่ายแบบกลัวมันนะทำไมต้องจับตรงหูมันนะแบบไม่กล้าจับเลยอะ ไม่ค่อยชอบเลี้ยงกระต่ายไม่กล้าจับหูมันนะ หมาพี่มีชื่อซีซ่าเซอร์เวย์ตอนนี้นะที่เลี้ยงอยู่คือซีซ่ากับเซอร์เวย์ถ้าก่อนหน้านี้ที่ตายไปแล้วก็จะมีซูชิกับซูโม่ ตั้งเอง <laughs> เซอร์เวย์นี่อ้วนเป็นหมูเลยอะ น่ารักนะเคยเลี้ยงกุมารด้วยแต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วเขาไม่อยู่เขาหนีหายไปเลี้ยงไม่ดีไง กุมารกูชื่ออะไรกุมารชื่อน้ำมนต์น่ารักป่ะ กุมารชื่อน้ำมนต์กระต่ายชื่ออุ่น หมาชื่อเซอร์เวย์ซีซ่า อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ เลี้ยงตอนนี้เลี้ยงสัตว์อยู่ตัวหนึ่งเป็นลิงชื่อหลักล้าน แต่ว่าให้พี่เลี้ยงแล้วอะ กลัวสัตว์เลื้อยคลานกิ้งกือไส้เดือน หนอนโอ้โห ไม่เอาเลยอะ แค่แขยงแค่คิดก็แบบขนลุกแล้วไม่ชอบเลยอะ ครับแป๊บนึงเดี๋ยวเลื่อนอ่านก่อนนะพิมพ์มาใหม่ดีฟ่า โสดค่ะ ชื่อน่ารักปะล่ะ จริงๆอยากได้นี่ไซบีเรียนแต่ว่ายังไม่มีเงินก็เลยแบบ อยากได้แมวแบบ พัน ไอ้ขนฟูๆอ่ะพันอะไรอ่ะลืมอ่ะเปอร์เซียอยากได้เปอร์เซีย ใช่ค่ะเขาบอกว่า คนเป็นทาสแมวนะแมวเป็นเจ้านายเรา มีนบุรีหนองจอกเมเบลีนนิวยอร์ก
มานั่งร้านแบบมันร้านแบบว่าเต้นต้องแบบปังๆสวยๆต้องแบบนั่งแบบ
อยากเล่นเหมือนกัน
มานั่งร้านแบบ
พันพุทธแต่
หน้าสด เฉยๆซื้ออยู่
ฮะ นินทาอะไร นินทาอะไร นินทาอะไรโหดปะโหดปะ เป็นคนขี้เกมากเลยชอบเกดิใช่ไหมอีกระเทยคนเนี้ย ชอบเกมากเลยอะ
ต้องกูไม่ได้นะ
เล่นมุกที่ถ่ายเมเบลีน ไอเนี้ยเหรอไอคิดผิดแล้วล่ะค่ะ มีผู้ชายกระล่อนกระล่อนอย่างคุณอยู่ข้างกายฉันขออยู่คนเดียวแบบสบายๆดีกว่าค่ะ นาวาเล่นดิ
ไม่เอาอ่ะ
คิดผิดแล้วล่ะค่ะมีผู้ชายกระล่อนกระล่อนอย่างคุณอยู่ข้างกายฉันขออยู่เงียบๆคนเดียวอย่างสบายๆดีกว่าค่ะ เฮ้ยดู พี่ไม่ได้แสดงภาพลวงตานะไม่มีใครจ้างอ่ะ ไม่ช่วยพอ
อ๋อเขาแบบเจ็ดแล้วนะเสาเสา
อะไรนะ
ติดพี่สโม
เพื่อนบอกว่า on air ช่อง 7หลังวันเสาร์มิติพิศวงกวนๆไหม จิ้งจกไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวจิ้งจกตุ๊กแกนะแต่ที่กลัวหลักๆเลยคือกิ้งกือไส้เดือน
จริงๆคิดแบบว่า
หนอน
จริงๆมันต้องเป็นแบบว่า
ปิงใช่
แล้วเขาแบบว่าเขาเป็นเสิร์ฟอย่างเงี้ยแบบได้เห็นหน้าแบบแป๊บๆอย่างเงี้ย
พูดจาน่าเกลียดมากเลยมันบอกว่าเนี่ยต้องรับหนังแบบว่าเป็นเด็กเสิร์ฟ
แล้ววิ่งผ่าน
เออวิ่งผ่านเลย
แบบวิ่งผ่านกล้องไง
แม่ก็แบบ
นี่ถ้าไม่เสียดายโทรศัพท์นี่ปาด้วยโทรศัพท์เลยเนี่ย
ไปเจอหน้านักเลงเลยพูดกับ
ไม่กลัวค่ะแต่ค่ะไม่กลัว
แม่ก็แบบว่า
Maybelline New York
ถามทางแล้วจะไปทางไหนน้องๆนั่งไปทางไหนครับอะไรอ๋อไม่ว่าอ๋อไปทางนี้ครับแล้วก็หายไปเลย
ลิฟต์อยู่กรุงเทพอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูเนาะลิฟต์อยู่กรุงเทพ ไม่กลัว
นี่อะไรเพลงไม่กล้าเต้นขนาดนั้น รู้แล้วก็เคยขับเลยว่ะ
พี่มินรักพี่นกหืออีนกเล็กจริงๆเลย
รักสลิ
มันเล็กจริงๆเลยเด็กคนเนี้ย
ไปเลย
งูก็ไม่กลัวนะ ถ้าเจอก็หนีนะ <laughs> เอาจริงก็กลัวได้แหละ
ตะวันนา
แต่คือแบบไม่ได้วือหวาเหมือนพวกหนอนพวกอะไรอย่างเงี้ย
ห้างตะวันนา
ก็มันเป็นโรงแล้ว
ไม่ได้ใช้ค่ะทามั่วๆมีครีมอะไรก็ทา จริงๆนะ
ห้างทำระวังกับอีก
มอนก็ไม่ทา
กูไปขายเสื้อผ้าข้างหน้า แล้วเหมือนว่าพอเลิกงานเขาก็พา
พรุ่งนี้นะมีลิปสติกอยู่กรุงเทพแต่ไม่ได้เอามา
กู
มีนบุรีหนองจอก ยังค่ะ
ไม่ใช่กับป้านะจ๊ะโทรมา
นี่น้องนะเฮ้ยนี่น้องนะ
จริงไม่ใช่กับป้าได้จ้ะ
สวยนะลูกนะ
ตอนนี้ยังเลยอะรองานอยู่อะอยากได้งานมากเลยอะ สนิทกับทุกคนนะสนิทกับทีมตัวเองที่สุดอะ ชอบสัตว์อะไรมากที่สุดชอบสัตว์ที่แปลกๆอะ ที่ไม่เหมือนใครเขาว่าแบบเช่นแบบ
แต่ว่ารูปนี้ลงไม่ได้แล้ว
เสือ สิงโต ลิง อะไรแบบเนี้ยชอบอะบ้าเป็นคนที่ชอบอะไรไม่ค่อยเหมือนใครเขาเลยเป็นคนที่แบบ ชอบทำอะไรไม่เหมือนใครเขาอะไม่รู้ดิแปลก